มันเป็นหน้าที่นี่นี่บ่เฮ็ดก็บ่ได้เด้
เออมันเป็นหน้าที่นะครับไม่ทำไม่ได้นะครับไม่ทำก็ก็ เออถูกหักเงินโหคือเนาะ เดี๋ยวกูไปลง เดี๋ยวออกสื่อนะมึง
ถูกหักเงินนะเนี่ย
เออถูกหักเงินนะเนี่ย
มันคือหน้าที่ของเรา
Spent the last two weeks just grinning. Spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
อืม
แม่คิดดูว่าเฟรนช์ฟรายมันจุ่มลงไปตรงนี้เนี่ย
เออมันจะถึงไหมเนี่ย
ไอ้นี้ เอาลองดูสิ
เครื่องซื้อมาประเดิมที่นี่ครั้งแรกนะครับ
โอ้ได้อยู่ ปิ้ง
ได้แค่เนี้ย
จะไหม้จะระเบิดก็อยู่นี่นะครับ
เปิดแล้วอันนั้นเลยเปิด
ดูกันให้ดีๆ
ปิ้งเปิดกี่
อืม
เดี๋ยวป้าจะเอานี่ออกให้มัน
องศา ร้อยแปดสิบ
ไม่เกะกะ มันจะระเบิดบ้าน
อ่า
เดี๋ยวอ่ะ
ตอนนี้บิดคันเร่งแล้ว
บ่หูแล้วก็ใส่ไปด้วย
ระเบิดเริ่มมาถอย
เขาว่าใส่ก็ใส่ตามเขาเหรอ
ก็บ่อยไส้กับไส้กันตัว
อืม
พากันตื่นเต้นมากเลยแบบรวมญาติเลยมาทอดเฟรนช์ฟราย
น้ำมีชีสด้วยนะเว้ยโต
กินเงียบๆมันก็ไม่แบบ
โอ้เดือดแล้วเดือดแล้วก่อน
ไปปะพาลุง
เราจะตื่นเต้นทำไมอ่ะ
ตื่นเต้นเอานิ้วจุ่มดิเอานิ้วจุ่ม
พาลุงนิดไปปะ พาลุงนิดไปปะ
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก
มันได้ยินเสียงอะไรมันได้ยินเสียงน่ากินด้วย เนี่ย นี่ ขนมไข่เต่าวิถีใหม่ ด้วยกระทะไฟฟ้า มาดูครับว่ามันจะ ใช้ได้ไหม อันนี้ยังไม่ทอด เริ่มพองแล้วนะเนี่ยเริ่มพองแล้ว เริ่มพองแล้วพองใหญ่แล้ว ขนมไข่นกกระทา แฟนตาซี อ้าวตอนนี้เสร็จแล้วกระทะแรก อ้าวจานมา
นี่จ้า ที่ใส่ควายไว้ยัง โอ้ย
ดูความพยายามครับโอ้โห
โอเคได้แล้วจ้า
นี่
แผนกส่งของ
ไข่เต่า
ไปแหละแผนก
แกงนี่เดินเต็มถนนเลยว่ะ
สองสี่หก แปดเก้าโอ้ย
เออ ไปไหนจ้ะ
อืม ชื่อตลาดนัดอาเขตเนาะพระประแดงเนาะ
อืม วันนี้มีเพื่อนมาทำการแสดงเพื่อนเป็นอ่าอะไรนะ entertainer
เป็นเทรนเนอร์อะไรวะ เป็นแดนเซอร์เหอะ
เอ่อเป็นแดนเซอร์
อยู่วงประถมบันเทิงศิลป์
ประถมบันเทิงศิลป์อ่าวันนี้เราจะไป ให้กำลังใจหน่อย
โอ้ สองรอบ
อันนี้ก็เป็นทางเดินไปทางเป็นทางลัดไปนะ ไม่ได้มี ทุ่งนงทุ่งนาเหมือนบ้านเรานะเนี่ย ตกลงไปก็งมเอาเด้อเนี่ย อ๋อออกสู่ถนนใหญ่แล้วเว้ยตอนนี้ เฮ้ยบอลห้าง <laughs> บอลบิ๊กซี
ผมบอก
โอ้โห
พูดมันไม่เคยเจอ
แหมตื่นเต้นนะเจอห้าง ตื่นเต้นเจอโฮมโปร
พนักงานโบกรถอะ
อ่ามีพนักงานโบกรถด้วยครับตัวสีขาวเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โบกดีๆนะ โอ้โหนั่งนิ่งเลย หมากันสิอ้าวมาถึงหน้างานแล้วจ้า มีตลาดนัดด้วย
เนี่ยคนไทยใช่เขาจะแจกกันนะนั่นไปเลือกตั้ง
จ้า
ครับ
ลองก่อนนะจ๊ะ
เพื่อโดนยิง
ยิงแน่นอน
โดนยิงครับเมื่อกี้โดนยิง
เติมเงินซิมแจกฟรีนะคะสนใจไหมคะ
อ่ามา สุมหัวกันอยู่นี่แหละจุ่มหัวกันอยู่ เสื้อผ้ามือสอง ได้ไหมเนาะจะได้ไหมเนาะ
นี่ไงสีเขียว
<laughs> เออเนี่ยโทนสีเขียวงานแต่ง
สิบบาทนี่ไงสีเขียว
โอ้ย
ไม่ให้ปานใส่
สิบบาทก็ไปงานแต่งได้นะเนี่ย บ้านนี้มาเที่ยวทีเต็มราวเลย แม่ค้ามองหน้า อ่าเวทีอยู่ตรงนี้เวที มาเยี่ยมกันหลังเวทีเลย อาวัดดีวัดดี มาเจอกันแบบมาเจอกันแบบบังเอิญ เขาบอกว่าประถมบันเทิงศิลป์มาก็เลยพากันมา เวลานักร้องเขาขึ้นไป ลอยขึ้นไปตรงนี้แหละ อ่าขึ้นเวทีหมอลำครับวันนี้ นี่ สมมติเป็นนักร้อง นี่วงหมอลำเต็มๆเลยครับวันนี้มารายการสดๆเลยขึ้นมาตรงนี้เลยบนเวทีเลย อันนี้เห็นยังใช่ อันนี้ใส่มองไหน
อันนี้คือ
คือ
เราจะประดับตกแต่ง
เออ
เวทีด้วยผ้า
เออ
มันเป็นหน้าที่นี่นี่บ่เฮ็ดก็บ่ได้เลย
เออมันเป็นหน้าที่นะครับไม่ทำไม่ได้นะครับไม่ทำก็ก็
คือหักเงิน
เออถูกหักเงิน โหคือเนาะ เดี๋ยวกูไปลง เดี๋ยวออกสื่อนะมึง
ถูกหักเงินนะเนี่ย
เออถูกหักเงินนะเนี่ย
ถ้าไม่ทำมันคือหน้าที่ของเราที่เรา
แล้วถ้าทำถ้าทำไม่สวยล่ะ
สวยบ่สวยบ่เกี่ยวว่าต้องได้เฮ็ด
เออ โอ้เวที มีเต้นแล้วตกไหมเนี่ย
ฮะ
มีเต้นแล้วตกไหม ยังมีแต่สะดุด
มีแต่สะดุดหน่วยหม้องนี้จังซี่จังซี่
โอ้ นี่
เนี่ย
นี่คือเบื้องหลังเลยนะครับก่อนจะ ได้ฉากสวยงามสวยงาม กว่าจะเป็น หมอลำอลังการนะครับโอ้โหเบื้องหลัง <laughs> ทำเสร็จแล้วก็
ถ้าบ่ใส่มันจะโล่งนะถ้าใส่มันจะแบบว่า
เออถ้าไม่ เออถ้าไม่ใส่มันจะโล่งนะ
บางวงนี่เขาสิเอาไม้อัดเด้เฮ็ด
เออ
เขาสิเอาไม้อัดปิด แต่นี่เป็นผ้ามันสิผิวกว่า
อ้าวตอนนี้เขาจะลองเครื่องเสียงแล้วนะครับตอนนี้
มงคลชัยอันใหญ่กวาง มหาโชคอุดมลาย เข็นทลายหายสูญทำบุญบ่มีตา
เออค่ำแล้วก็ได้เวลา แต่งหน้าแต่งตาแล้วครับตอนนี้
นั่งหัวเราะใช่มันต้องแอบถ่าย
แปดหกเก้าเจ็ด
ไปคิดถึงเพื่อนนะจ๊ะ
จิกหัวมันตก
ชัยบอกว่าแต่งหน้า
มันทำผมก่อน
ไม่มีใครสอนนะจ๊ะ
นี่รอแล้วเหรอ
แดนเซอร์ต้องแต่งแต่งหน้าเองนะครับไม่มีใครสอนนะครับ
เตรียมแล้ว
รอไม่รอก็อยู่ที่ตัวเองแล้ว
ขาเข้า
โอ้นี่อุปกรณ์เพียบอันนี้สมบัติตัวเนี่ย
ของทำมาหากินหรือว่าสมบัติเนี่ย
เออของทำมาหากินเด้อ
ตอนกลางคืนอ่ะเต้นเสร็จแล้วก็กินข้าวแล้วก็นอนนะชัยใช่ไหม
คือว่า คือว่าเขาเต้นแล้วแล้วมันว่า เต้นแล้วเฮ็ดงานแล้วจะเก็บของแล้วแล้วก็ไปอาบน้ำอาบน้ำก็มากินข้าวกินข้าวแล้วมาที่นี่ก็นอน นอนคือนอนยาวเลยเด้ยามแลงกินอีกเทื่อหนึ่ง เสร็จเลิกประมาณเที่ยงคืนเพิ่ง เก็บของอิหยังประมาณตีสอง แล้วแล้วมันเก็บอิหยังประมาณตีสองกว่า
อ่าขึ้นสองแถวกับโอ้บ้านนี้ขึ้น บ้านเดียวก็เต็มรถแล้วเนี่ย
เต็มรถแล้ว
เต็มแล้วคันเดียวเหมา
ไอ้เหยียบเลยลูกอะไร นั่งใกล้ใครก็ได้เลย
เออกลับจากห้านหมอลำกลับมากินข้าวบ้าน
เหนื่อย เหนื่อย
เหนื่อย
ไปไปเต้นในในปลาไก่อยู่ทางนี้มาเด้อ
ไม่ได้อยู่เต็นหน้าห้านเด็กน้อยอยากกลับบ้านเนาะ
คุณจีนอยู่ไกลโปน
เออ เขาว่า
โตได้ข้าวยัง
กินข้าวท่ามกลางแสงเทียนอะไรไม่รู้นี่
โตเก้า ไป
แสงเทียน
ทำไมไม่ใส่ถ้วยล่ะ
ระวังหยิบผิดเด้อมืดอ่ะ
เอาถ้วยทำอะไรลูก
เครื่อง
ยำไก่อ่ะ อ่ะ เอาแก้วน้ำโอกใช่ อันนี้น้ำอะไรพี่ น้ำปลา มันไม่ใช่อ่ะบ้านเรามันไม่ใช่แบบนี้
บรรยากาศมันกินข้าวสมัยก่อนเลยเนาะ จุดตะเกียงนั่งกินข้าว
กินไหมลูก โอ้วางเถอะลูกไม่กินก็วางเลย
เอาทิ้ง
จุดตะเกียงเมื่อก่อน
เอาทิ้งจริงๆนะไม่ได้
กินไปเนี่ยไอ้แมงเม่าบินมาเต้บางที
ก้าวลองดูดิ
กินข้าวไปด้วยเกาเกาขาไปด้วยยุงกัด
เอออันนี้ อันนี้ก็กินข้าวไปด้วยเกาขาไปด้วยยุงกัด
แซ่บแซ่บ
มีท่อระบายน้ำนี่อยู่ใกล้ๆนี่นี่นี่
เปิดมือเลยค่ะ อ้าว อ้าว
เสียงมัสยิดมาแล้ว
ตอนตีสี่เราตีสี่ตีห้าอีก
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ